นี่เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ เฝอหลัก8ของเราเป็นถ้วยใหญ่นะครับ เป็นพิเศษนะครับ
โอ้ถ้วยกลางถ้วยใหญ่ยังมีใหญ่กว่านั้นอีก
อ้าว
อันนี้มันยังมีใหญ่กว่านี้อ่ะ
ถ้วยกลางเหรอยังไม่ใหญ่เหรอ มีใหญ่กว่านี้อีก ก็เหมือนบ้านเรานะครับ แต่ผมไม่รู้ว่านี่คืออะไรเป็นน้ำพริกนะ แล้วก็มีพริกบักเผ็ดนะครับ
พี่ หนูเอาให้พี่หมดเลยได้ไหม
อะไร
แล้วหนูจะสร้างเพิ่มอีกไม่ใช่งอกไม่ใช่ผักบัว
ก็สั่งมาดิ
อ่ะ สองคนเดียวสองถ้วยนะ
ลองชิมดูนะครับ เฝอหลัก8นี้ อยู่ ออกจาก สะพานมาออกจากด่านชายแดนมานะครับแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ก็จะเจอเลยอยู่ซ้ายมือนะครับ อันนี้เป็นหมู ส่วนนี้เป็นเนื้อนะครับ